ตอนนี้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชมค่ำแล้วท่านผู้ชมจะดูยังไงเนาะเหรียญเดียวมีองค์เนี้ยที่ส่งมาให้ผมดู
ครับ
คิดว่าแท้ไหมครับเนี่ยต้องคุยกันก่อนถ้าผมส่องแล้วไม่ไม่แท้ล่ะจะว่ากันไหมจะโกรธกันไหมถ้าสวยนะผมให้เป็นแสนเลยนะพระเขาจะเน้นจมูกโด่งถ้าแท้เอาเท่าไหร่พี่
อาจจะของ
เดี๋ยวออมดูก่อน
แปดหมื่นได้ไหมแปดหมื่นได้ไหมแปดหมื่นได้ไหม
ขึ้นอีกสักหน่อย
เท่าไหร่
เก้า
ในปั๊มปั๊มอะไรพี่ปั๊มปตทเกษตรก็เหลืออีกประมาณสิบกว่าโลอ่ะพี่ ผมก็ไม่รู้ว่ามาเส้นไหนผมจับ จี พี เอส มาเนาะครับผมอีกสิบกว่านาทีผมก็ไม่รู้ว่า จี พี เอส เขาพาผมมาเส้นไหนพี่อ่าอ่าเดี๋ยวเจอกันที่ปั๊มเนาะปตทใช่ไหมพี่โอเคครับผม
A few moments later.
ตอนนี้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายดูนี่เป็นจุดนัดเช่านะครับหลังจากที่เสร็จภารกิจที่สุรินทร์แล้วก็มาต่อกันที่ร้อยเอ็ดเกษตรพิสัยร้อยเอ็ดครับค่ำแล้วท่านผู้ชมจะดูยังไงเนาะไม่รู้ว่าจะได้เช่าหรือเปล่าท่านผู้ชมถ้าจบจากภารกิจตรงนี้ก็กลับสุรินทร์อีกนะครับหลายภารกิจเหลือเกินไปลุย มาเดี๋ยวดูกันเลยครับท่านผู้ชม
ครับพี่ไปไหนต่อเนี่ย
โอ้ขี่เป็นชั่วโมงเดี๋ยวผมก็จะกลับสุรินทร์ต่อครับเนี่ย
ไม่ได้มาจากสุรินทร์หรอก
ก็มาจากสุรินทร์แหละครับก็ตอนแรกไปหนองกี่หนองกี่แล้วก็มาสุรินทร์สุรินทร์แล้วก็มาร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดแล้วเดี๋ยวกลับไปสุรินทร์อีกเหรียญเดียว
ยังยังได้
ก็พี่มีมาอยู่
มีเอามาเอามาให้ทีเดียวเลย
มัน ไม่รู้พระรวมๆมามัน
อ่ะได้ได้ครับ
ได้ไหม
พี่มีแต่
ได้
นี่ก็นี่ของแกเนี่ย
นี่นี่รุ่นสหกรณ์
อ๋ออ๋ออ่ะอ่ะอ่ะอุ้ยไม่นิยมเลยอ่ะจะได้เสียไหมเนาะท่านผู้ชมอันนี้ของพี่ใช่ไหม
ครับ
ดูหน้าพระท่านผู้ชมนี่ครับ
นี่นี่ก็เก็บมา
มีองค์เนี้ยที่ส่งมาให้ผมดู
ครับ
ใช่
คิดว่าแท้ไหมครับเนี่ย
คิดว่าแท้ครับทุกจุดที่
คิดว่า
คิด
ออมบอกพูดมา
คิดว่าแท้
ใช่ครับ
ทุกจุดเลย
ทุกจุด
ถ้าผมส่องแล้วไม่ไม่แท้ล่ะจะว่ากันไหมจะโกรธกันไหม
ไม่
ไม่กด
ไม่โกรธเนาะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวให้ลุ้นที่หลังจะแท้ไม่แท้ดีนะพี่แกส่งมาไม่กี่วันเองนะ
โกรธ ไม่รู้ ไปแล้วออมนัดไปที่โคราช
เหรอก็เลยก็เลยก็เลยไม่ไป
ใช่แต่ก่อนผมติดปีนึงเนี่ยไม่ไปช่วงนั้นไม่ได้ไป
อ๋อ
เลยไม่ได้ไปที่โคราชก็องค์เดียวนี่แหละ
พี่หน้าพระยังไม่นิยมเลยนะแท้แต่ย้อนยุคนะพี่ยี่ห้าศตวรรษยี่ห้าศตวรรษนี่จริงๆเขาเป็นเนื้อตะกั่ว อันนี้สหกรณ์เนี่ยผมดูพิมพ์นี้ไม่เล่นจะเล่นพิมพ์สามขีดอ่ะเดี๋ยวเก็บของพี่ก่อนแล้วแล้วไปได้มายังไงครับเนี่ย
พ่อตาผมอ่ะเป็นตำรวจเก่าใช่ไหม
อ๋ออ่ะ
แล้วไม่รู้แกเอามาพระแกเยอะเยอะมากเลยมีหลวงพ่อคูณอยู่องค์เดียว
คือ
ก็มีเหรียญนี้
องค์เนี้ยองค์เดียว
ใช่ครับพวกเหรียญรอห้าปราบอ๋อพวกอะไรแกมีหมดอ่ะ
อ๋ออันนี้เก็บพี่ก่อนเนาะอันนี้น่าจะไม่ได้เช่านะพี่ไม่ว่ากันนะมาไกลพอสมควร
ครับไม่เป็นไรครับ
มีองค์เดียว
แล้วไปถึงโคราชไม่ได้ไปใช่ไหมครับนานหรือยังครับ
ไม่ได้ไปที่ว่าจะโอนตังค์ให้ห้าพันน่ะนะ
ที่ผมคุยกับพี่นั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ผมนี่แหละเป็น
เออที่จะโอนตังค์ให้ห้าพันให้ไปค่ารถน่ะนะ
เป็นปีแล้วมั้งเกือบปีแล้วมั้งครับ
เอาเหรอ
เออ
พี่คุยกับผมนี่แหละ
ก็องค์เดียวนี่แหละ
เหรอ
ครับ
ถ้าแท้เอาเท่าไหร่พี่
ก็เอาที่ออมไปได้ผมไปได้
ถ้าสภาพเนี้ยถ้าแท้นะคุยขอคุยก่อนเนาะแปดหมื่นได้ไหมแปดหมื่นได้ไหมแปดหมื่นได้ไหม
ครับ
โอเคครับก็สำหรับท่านที่อยากจะส่งรูปพระเข้ามาตรวจสอบกับทางออมวิเชียรบุรีครับก็ง่ายๆอันดับแรกเลยก็เข้าไปในไลน์ครับเดี๋ยวผมหาไลน์ก่อนนะ นี่ นี่นะเข้าไปในไลน์ครับกดเพิ่มเพื่อนครับนี่กดเพิ่มเพื่อน ปั๊บนะครับแล้วก็กดคำว่าค้นหานะ ปั๊บแล้วก็ใส่ ไอ ดี เข้าไป ไอ ดี นะไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์นะครับเติมแอดเข้าไปก่อนนะแล้วก็พิมพ์คำว่า เอ โอ เอ็ม นะ Z นะครับแล้วก็เก้าสี่ตัว เนี่ยครับเก้าสี่ตัวครับพิมพ์คำว่า at เอ โอ เอ็ม แซด แล้วก็เลขเก้าสี่ตัวนะครับแล้วก็กดค้นหาค้นหาก็คืออ่าเครื่องแว่นขยายตัวแว่นขยายมุมซ้ายขวาแล้วก็จะเจอเนี่ยคำว่าออมวิเชียรบุรีครับ อ่าแล้วก็พิมพ์เข้าไปเพิ่มแชทเข้าไปปั๊บนะครับแล้วก็ง่ายๆครับพอเพิ่มแชทเข้าไปเสร็จก็มันก็จะมีข้อความทักทายพี่อ่ะนะครับพี่ก็ส่งรูปพระครับ อ่า พิมพ์มาอย่างนี้ปุ๊บอ่ะแล้วก็หารูปพระเลยสมมุตินะสมมุตินะหารูปพระปั๊บก็ส่งมาปั๊บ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 นี่นะครับ นี่ก็ส่งมาให้ผมตรวจสอบนะครับส่งรูปมาให้ผมตรวจสอบอย่างเงี้ยแหละแล้วก็รอคิวอีกนิดนึงนะครับรอคิวนิดนึงนะถ้าเกิดว่าพระของคุณพี่แท้แล้วก็ที่มันตรงตามตำราที่เรารับเช่าอะนะเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับทันทีนะครับ ก็ง่ายๆนะครับประมาณนี้ไม่ยากนะครับส่งรูปมาแล้วก็รอคิวนะครับแค่นั้นเองเดี๋ยวเราจะตรวจสอบให้ตามคิวครับง่ายๆเลยโอเคนะ โอเค
เดี๋ยวออมดูก่อน
เอาต้องคุยกันก่อน
อาจจะขอขึ้นอีกสักหน่อย
เท่าไหร่
เก้านะ
เก้าหมื่น
ใช่
ถ้าสวยนะผมให้เป็นแสนเลยนะจริงๆนะแต่ว่าต้องอธิบายก่อนเนาะขอบพระเขาแดงหมดแล้วอืมแล้วจมูกเหมือนคล้ายๆแบบรูปบ่อยส่องบ่อยหรือเปล่า
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เอาไปอัดกรอบ
ไม่ อัดสองกรอบ
เอาไปอัด
โอ้
สองรอบเลยพี่
กรอบสองรอบ
เดี๋ยวส่องเลยนะขอเก้าหมื่นใช่ไหม
ครับผม
พี่เอาตรงๆเนาะผมดูแท้นะอันเนี้ยบอกกันเลยว่าผมดูแท้ดูชอบ
ครับ ครับ
ครับแล้วทีเนี้ยราคาเนี่ยผมบอกว่าพี่ประมาณ แปดหมื่น แต่พี่บอกขอ เก้าหมื่น คือใจเนี่ย
เออมันไปไม่ได้ก็เอาแปดเหมือนออมว่านั่นแหละ
ครับแต่ทีเนี้ยจมูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าไอ้นี่กัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจอยู่
เข้าใจเข้าใจเพราะผม
ครับผมคือถ้าสวยกว่านี้ผมก็ขึ้นให้แสนได้พี่แต่ว่าพระเนี่ยพี่ดูสภาพของห่วงเห็นไหมเนี่ย
เออกล้องพี่
เห็นไหมแล้วดูจมูกเห็นไหมบี้เลย
เออ
ผมเห็นอยู่
ผมก็เข้าใจครับ
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหนึ่งเก้าจมูกบี้เนี่ยราคาจะหายครึ่งหนึ่งคือพระเขาจะเน้นจมูกโด่งแล้วทีนี้มันก็มีอ่าเหลือบๆก็คือแบบสภาพรูปอ่ะก็น่าจะมีการใช้มาบ้างให้ให้ผมเนาะแปดหมื่นเนาะ
ครับ
ครับผมเผื่อที่จะไปดิ้นได้อีกสักหมื่นสองหมื่น
ไม่เผื่อติดต่อกันอีกไปอีกเพราะ
ง่ายๆเดี๋ยวผมติดต่อ
ครับผม
ว่าเพราะ
ดูครับ
ครับผม
ว่าออมเพราะว่าผมติดต่อเหรียญแบบนี้ที่มียันไม่ผ่านการใช้เลยผมยังติดต่อเขาไม่ได้ถ้าเขาติดต่อได้ผมจะส่งรูปไปให้ออม
อืม อืม
แล้วออมค่อยว่ากันเหรียญต่อไป
อืม
กับนั่งพาน
ได้
ตรงนี้สวยมากเลย
อ่ะเดี๋ยวผมจ่ายตังค์อันนี้ไม่มีการรับประกันกันเนาะคือจ่ายตังค์เพราะซื้อซื้อชอบพี่เขาพอใจที่แปดหมื่นตามที่ผมเสนอไปเนาะครับผมจริงๆก็อยากให้เยอะกว่านี้แต่ว่ามันเบียดกัน
ครับผมเข้าใจครับ
เอาเหรียญตอบ
คนละจึ๊กสองจึ๊ก
ไม่เป็นไรเหรียญเหรียญต่อไปค่อยว่ากัน
ครับ อ่าเหรียญต่อไปขอให้สวยขึ้นแสนให้เลยขึ้นแสนจะแสนเอ็ดแสนหนึ่งแสนสองก็แล้วแต่ความสวยเนาะ
จะขอกันเออ แล้วแล้วน้อง แล้วน้องนี่แกว่าแกจะติดต่อออมตลอด
ครับผม
เพราะมันมีอีกเหรียญหนึ่ง
อืมอืมอืมเดี๋ยว
แล้วมีนั่งพานด้วยเนื้อเงินด้วย
ครับผมเดี๋ยวผมขอส่องจบงานก่อนเนาะ
ได้
เอาเอาเลย
ครับผม
ครับได้
เอาเลย
เพราะว่าบางทีผมจ่ายตังค์ไปแล้วมัน
ได้ครับ
บางทีเราจ่ายแล้วจบงานไปแล้วเราคืนตังค์คืนอะไรกันไม่ได้
ดีที่ออมยังมาทางนี้นึกว่าจะได้ไปหากันที่โคราชหรือขอนแก่น
ผมก็นึกว่า ทีแรกว่าจะไปนู่นนะ
อ่า
พอดีพี่มานี่พอดี
เป็นช่วงจังหวะพอดีเลยเนาะพี่
เป็นช่วงจังหวะว่าดี
ครับ
นี่แหละอ่านถ้าด้านหลวงปู่เขาจะเขียนชื่อก็ก็
เออ
เป็นปีแล้วนะที่ผมส่งให้พี่เนี่ย
นี่แหละเออครับผม อืมอืมอืม
พาย่อยเอาไม่
รอบนั้นอะ
ครับผม
ไม่ถือไปด้วยป่ะ
อันเนี้ยรอรอมีราคาก่อนพระเนี่ยต้องรอรอบครับผมต้องรอรอบถ้ามีราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เดี๋ยวผมนับออกยี่สิบเนาะแล้วพี่นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพี่ลองก่อน
ครับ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 ไม่เป็นไร
ครับ
นับดู
ไม่ยังหรอก
ไม่ต้องนับหรอกพี่
นับเลยพี่นับเลยเดี๋ยวขาดปุ๊บเราจะได้เติมให้ใช่เดี๋ยวบางทีเดี๋ยวเผื่อหายไปหมื่นสองหมื่นเดี๋ยวไม่สบายใจกันอีก
นับเลยนับเลยเอาที่สบายใจ
โอเคนะ
โอเคครับโอเค
ถ้าขาดผมไม่รู้แล้วนะถือว่านับโอเคแล้วนะ
ไม่
โอเคต้องสักหน่อย
เย็บผ้าย่อยได้ตรง
เดี๋ยว
อ่ะตามตามสบายครับ
ออมวิเชียรบุรีรูปหล่อกว่าในคลิป
เออดูในคลิป แหมพูด
เออเดี๋ยวตลกเนาะได้
ลีลาตลกอยู่
เออตลก
บางทีเราก็เน้นสนุกเน้นเวลาเช่าพระอย่าไปเครียดไงบางคนบางคนก็ซีเรียสกับเราอ่ะบางคนโอ้โหต่อจังเลยนู่นนี่นั่นแต่แต่แต่จริงๆคุณไม่รู้สถานการณ์ของเราที่เวลาเราจ่ายตังค์ออกไปเนี่ย
ใช่ ก็ ใช่
ใช่
ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้บางคนอ่ะเห็นเราซื้อพระเนี่ยแสนสองแสนเนี่ยบางคนบอกโอ้โหซื้อแค่เนี้ยซื้อแสนนึงขายได้ตั้งแสนห้าผมถามหน่อยผมซื้อเนี่ยคุณยังไม่รู้เลยว่าแท้หรือเก๊แค่ผมจ่ายตังค์คุณคิดว่าแท้แล้วถูกต้องไหมครับแต่จริงๆผมโดนเก๊ก็มีนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ออมจะไปอีกไกล
ครับผม
เอาสองเลย
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับผม
ครับ ครับผม เดี๋ยวติดต่อไปใหม่
ได้ครับเดี๋ยวผมติดต่อหาพี่เรื่อยๆโอเคครับผม